มีคนไปพบเด็กสาวคนหนึ่งนะคะที่มีอายุ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้นเอง เธอเนี่ยลอยแพอยู่กลางทะเลคนเดียว ไม่มีอะไรบนแพเลย แม้แต่ไม้พายเนี่ยเธอก็ไม่มี ลอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย สี่วันเต็มด้วยกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Er Got นะคะ ช่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยไม่เคยดู วันนี้นะคะเจนมีเรื่องน่าประหลาดใจที่เป็นเรื่องจริงอยู่เรื่องหนึ่งเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง มีคนไปพบเด็กสาวคนหนึ่งนะคะที่มีอายุ สิบเอ็ด ขวบเท่านั้นเอง เธอเนี่ยลอยแพอยู่กลางทะเลคนเดียวเลย โดยที่ไม่มีอะไรบนแพเลย แม้แต่ไม้พายเนี่ยเธอก็ไม่มีนะคะ เธอลอยอยู่อย่างนั้นเนี่ย สี่วันเต็มด้วยกันวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไปลอยแพอยู่แบบนั้น ในปี สองพันสิบ นะคะ ซึ่งผ่านมาหลายปีมากๆแล้วเนี่ย เธอเพิ่งจะมาเปิดเผยความลับออกมานะ เธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เธอไปลอยแพอยู่อย่างนั้นเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อของ Terry Jo นะคะ เด็กสาวคนนี้เนี่ยได้พาครอบครัวของเขาเนี่ยไปออกทริปด้วยกัน เช่าเรือที่มีชื่อว่า Bluebelle นะคะ เป็นเรือหรูเลยแหละสมาชิกที่ไปด้วยกันทั้งหมดในวันนั้นเนี่ยมีถึงเจ็ดคนด้วยกันนะคะ รวมเธอด้วย มีพ่อแม่แล้วก็พี่ชายแล้วก็ตัวเธอเองนะคะ แล้วก็น้องสาวคนเล็ก และอีกสองคนเนี่ยเป็นกัปตันเรือนะคะ ที่เป็นเพื่อนพ่อของเธอเอง และก็ภรรยาของเขา สี่วันผ่านไปนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นปกติดีทุกคนมีความสุข จนกระทั่งมาถึงคืนที่ห้า เรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้นตอนนั้น Terry Jo เนี่ยหลับแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยกลางดึกเธอก็ได้ยินเสียงตึงตังนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ด เธอก็เลยตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบนนะคะ เสียงมาจากข้างบน ก็เลยรีบวิ่งเปิดประตูออกไปดู แล้วก็พบว่าแม่ของเธอกับพี่ชายของเธอเนี่ยนอนจมกองเลือด เหมือนมีรอยแทงอ่ะทุกคน เดินไปข้างๆก็เจอมีดนะคะ ที่เปื้อนเลือดเธอตกใจมากก็เลยรีบวิ่งไปหากัปตันเรือที่เป็นเพื่อนพ่อของเธอ อยู่ดีๆนะคะ เขาก็วิ่งมาแล้วก็ตบไปที่หน้าของเธอ แล้วก็บอกให้โจเนี่ยกลับเข้าไปในห้องของตัวเองข้างล่างนะคะ เธอก็กลัวมาก ก็เลยกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง เขาเนี่ยวิ่งเข้ามาหยิบปืนแถวห้องเธอนะคะ แล้วก็มีเสียงปึงปังเต็มไปหมดเลยอะ เธอเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลแล้วแน่ๆแหละพอหลังจากมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังในเรือเนี่ยทุกคน เธอก็ได้ยินเสียงน้ำไหลเข้ามาในเรือ นั่นก็คือเรือมันรั่วนั่นเอง ซึ่งสาเหตุที่เรือรั่วเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเขานะคะตั้งใจ เพราะว่าก็เรียกได้ว่าไม่อยากโดนคดีแหละ ก็เลยแบบอยากให้เรือเนี่ยจม หายลงไปในน้ำเลยแต่ด้วยที่ความ Terry Jo นะคะเธอเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีสติเธอก็เลยรีบวิ่งออกมาดูเหตุการณ์นะคะแล้วก็ค้นพบว่าเออเรือมันกำลังจะจมนะคะแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยยังเห็นว่ากัปตันเรือนะคะฮาวี่ของเราเนี่ยกำลังเอาเรือลำเล็กเนี่ยคือเขาเนี่ยพายออกไปคนเดียวเลยแล้วเขาเนี่ยก็ทิ้ง Terry Jo ไว้ตรงนั้นเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงตกใจมากก็เลยรีบวิ่งกลับเข้าไปในเรือเพื่อที่จะหาอะไรก็ได้เนี่ยมาประทังชีวิตเธอให้มันรอดณตรงนั้นนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเธอไปเจอแพลำหนึ่งนะคะเธอก็เลยรีบดึงแพนั้นอะออกมาเพื่อที่จะเอาตัวรอดแล้วก็เอาตัวขึ้นไปอยู่บนแพนะโดยที่ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วมากแล้วณขณะนั้นเนี่ยเธอก็มั่นใจแล้วว่าทุกคนเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปแล้วนะคะณตอนนี้คนที่มีชีวิตรอดก็คือเธอแล้วก็ฆาตกรที่เป็นกัปตันเรือคนนั้นนั่นเอง จะว่าไปนี่เรียกได้ว่า Terry Jo เนี่ยเป็นเด็กที่ อี คิว สูงมากเลยนะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวขนาดนี้อ่ะแต่เธอกลับกลายเป็นคนที่สามารถเอาชีวิตรอดได้อ่ะถือว่าเธอเก่งมากเลยหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็รอเรืออยู่อย่างนั้นนั่นแหละเพื่อที่จะรอคอยว่ามันต้องมีใครสักคนเนี่ยแหละมาเห็นว่าเธอเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็รอคอยการช่วยเหลืออยู่สุดท้ายนะคะผ่านไปแปดสิบสี่ชั่วโมงด้วยกัน ราวๆสี่วันนะคะก็มีคนมาพบเธอจนได้และสุดท้ายเนี่ยเธอก็ถูกนำตัวเข้าโรงพยาบาลนะคะเพื่อที่จะรักษาให้กลับมาหายดีเพราะว่าตอนที่เขามาพบเธอเนี่ยอาการเธอไม่โอเคแล้วนะคะเหมือนคนที่ใกล้จะตายแล้วนั่นเองเธออะขาดน้ำริมฝีปากเนี่ยเริ่มแห้งเริ่มแตกนะคะเริ่มปากม่วงผิวดูไม่ดีแล้วอะตอนนั้นแต่ยังดีที่ว่าสภาพจิตของเธอเนี่ยยังดีอยู่ก็เลยทำให้เธอรอดตรงนั้นมาได้แต่ทุกคนดูไหมว่าตัดภาพไปที่ฮาวิกัปตันเรือที่เป็นฆาตกรเนี่ยเขาไปอยู่ไหนเขามีคนมาช่วยได้ตั้งแต่หนึ่งวันถัดไปหลังจากที่เขาได้ฆ่าทุกคนนะคะและเขาก็เลยโกหกกับคนเหล่านั้นว่าที่เขาพายเรือมาคนเดียวเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าเรือมันจมแล้วเขาก็เอาชีวิตรอดได้คนเดียวแบบอย่างหวุดหวิดโหน่าสงสารจริงๆเลยพ่อคุณแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหลังจากฮาวิรู้ว่าน้องโจของเราเนี่ยยังมีชีวิตรอดอยู่เขาก็รู้แล้วว่าโอ้เขาไม่รอดแน่ๆเลยเขาต้องโดนจับแน่ๆเลยเขาก็เลยรีบฆ่าตัวตายชิงไปก่อนนะคะ สาเหตุที่ว่าทำไมฮาวิถึงไม่ฆ่าน้องโจคนเดียวบนเรือลำนั้นทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้นะคะเพราะว่าเขาไปก่อนแล้วสิ่งที่ทุกคนสงสัยเนี่ยทำไมเขาต้องฆ่าทุกคนเหตุเกิดอย่างนี้ค่ะฮาวิเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะแล้วก็อยากที่จะได้เงินประกันจากภรรยาของเขานั่นเองซึ่งนั่นมีมูลค่า สองหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียวเขาก็เลยตัดสินใจฆ่าเธอนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบังเอิญว่าคนในครอบครัวของน้อง Terry Jo เนี่ยมาเห็นกันเขาก็เลยฆ่าทิ้งกันหมดเลยค่ะ หรือว่าที่เขาไม่ฆ่า Terry Jo เพราะว่าเธอไม่เห็นเหตุการณ์อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะก็ถ้าใครอยากไปติดตามเรื่องนี้นะคะก็ ลองพิมพ์ว่า Terry Jo ลงไปบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคนก็จะได้เจอว่าแบบเธอเคยมาเล่าในรายการต่างๆนานานะคะ ตอนที่เธอโตแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็ถ้าเข้าไปดูก็อาจจะตกใจหน่อย เพราะว่าหนูน้อย Terry Jo ของเราเนี่ย เธอก็เออจริงๆเขาก็แก่กว่าพวกเราอีกนะ เขาก็โตมากแล้วแหละ เรื่องนี้นะคะดังมากเลยแหละในตอนนั้นเนี่ยจนมีคนเนี่ยได้ทำนิยายออกมาในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะคะ นิยายเล่มนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Last One Left ลองไปหาดูได้ สำหรับวันนี้นะคะก็เจนขอลาทุกคนไปเท่านี้ก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือว่าถ้าอยากติดตามคลิปต่อๆไปของเจนเนี่ย ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ channel ด้วยนะคะ